กะเพราหมูตุ๋นทุกคนกะเพราหมูตุ๋นนะฮะก๋วยเตี๋ยวใบบัวทุกคนปังมากมีรถวิ่งผ่านตลอดในซอยัวบดห้นะอันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบอร่อยมากทุกคนแบบว่าสุสดๆน้ำซุปหอมกรอบน้ำซุปหอมรุ่มแบบมีความเป็นสลายสลายเป็นตะโฟก็เลิศค่ะทุกคนที่นี่เมนูหลากหลายมากทุกคนอร่อยทุกอย่างค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปกินไปรีอ่อเขาเรียกว่าอยไรนะไปล่าเดิงรีวิวกินกันต่อที่ โฮมสเตย์ day, ทุกคนผู้ละหงโฮมสเตย์ day, ห่าง52ประหุนมะากินนี้ก่อนมันอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวเรข,ขอกินก่อนนะไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเราเป็นคนกินน้อยไงนะแต่เราจะแบบต้องชิมให้รู้ว่ามันอร่อยอ,อ,อร่อยมากทุกคนพี่อยากจะบอกอันนี้หมูตุ๋นยูสิสุดยอดเลยค่ะทุกคน ปลาอ,อร่อยมีทั้งก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก็มีกระเพราหมูตุ๋นก็มีหมูกรอบหมูกรอบมีหมดอหอมเผ็ดหอมทุกคนหืเสุดยอดมดว้วยข้าวหมูแดงก็มีนะหมูแดงหมูกรอบนี่ฮะ ใครจะนั่งกินตรงนี้ก็ได้ฮะทุกคนโล่งๆนะฮะทั้งบนมีชั้นสองคะชั้นสองจะเป็นหลังหกโมงเย็นฮะทุกคนนะฮะอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันไหมนี่ฮะอัลใบบัวเมนูนี่นะทุกคนเยอะมากทุกคนอร่อยมากเลยอื้ม เดินลงรถไฟฟ้าสะพานอ่อสะพานใหม่มาก็าจะเจอทันทีค่ะขอนหั้าสองเดินเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรตีห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรอร่อยนะอืมอ,อร่อยอ่ะเจอเจอเด็ดหอมก็ไปด้วยหมูตุ๋นก็ไปด้วยอืมอืมอ,อ,อร่อยมากรสเข้มข้นมากทุกคนปกติเราชอบกะเพราอยู่แล้วไงเย็นตะโฟก็ชอบ นะฮะถ้าหมูแดงหมูกรอบก็ชอบนะฮะทุกอย่างชอบหมดเลย,เยมาเจอร้านในที่เดียวกันอร่อยแบบนี้ฮะเจอในที่เดียวกันเลยที่เราชอบอืมอร่อยมากมหมูตุ๋นกับเพาะหมูตุ๋นทุกคนชื่อก็สะดุดเลยฮะมีความน่าเชื่อถือเราเห็นล่านร้านปับ๊บ มันมีความน่าเชื่อถือมากๆอืออร่อยแบบจะพูดว่าไงอร,อ,าอ,อร่อยมากอ,มอร่อยมากมมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปฮะเดินเข้าไปอย่างเงี้ค่ะ อีกสองกิโลทุกคนใครจะไปรู้ว่าพาหอุนโยินห้าสิบสองนะฮะจะามีของอร่อยอยู่ไม่ถึงกลางซอยเดินมาก็จะเห็นร้านรวงเต็มเยัยหมดเลยฮะรังนู่นร้านนี่นะจะร้านนี้รสที่สุดะะอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเป็นมิตรมากนะฮะ อร่อยมากอคือร้านนี้เขาไม่ปฏิเสธลูกค้าอ,อร่อยมากทุกคนออ,อร่อยหมูตุนกระเพรากะเพรามันอร่อยไงเป็นอะไรที่แบบ ปากคนไทยคุณภาพมากอ,มอร่อามากทุกคนเอย้ย นี่ฮะทุกคนดูบรรยากาศที่มีลูกในหลวงเราชอบมากเลยนี่แม่ครัวเจ้าของร้านอร่อยมากคุณแม่เมื่อกี้ไม่กล้าทําเสียงดังเพราะว่ามีลูกคา้าปกติถ้แบบจะทําเสียงสองเสียงแบบ <c oughs> ใช่ไหมฮะเราต้องเรียบร้อยนิดนึงเวลามีลูกคา้าอันเดียผมเดินไปพูดละหง <c oughs> โฮมสเตย์คุณแม่ไกลไหม <Okay. S 1> เป็นกิโลเนาะเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศไปเนาะฮะนี่ฮะทุกคน ดูสิทุกคนจากบรรยากาศเรามาช่วงที่คนยังไม่นั่นเนี่ยฮะจะมาแน่นเป็นพักๆเนี่ยฝนจะตกเดี๋ยวเราเดินไปก่อนทุกคนนี่ทุกคนเดินไปเรือที่แยก14เองนะฮะก็พะอุนโยชิน52เนี่ยเดินลึกมากทุกคนก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะรถเยอะมาก นี่ฮะทุกคนเราเดินมาจะเจอร้านของกินเรามาซอย52แยก52ด้วยนะทุกคนแยก52นี้ก็คือจากต้นซอยรถไฟฟ้าสะพานใหม่เข้ามาประมาณ2กิโลกว่าวาเลยนะทุกคนก็เลยอาจจะดูไกลไปนิดนึงนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ฝนตกลงเม็ดปลอยๆเรากลัวฟ้าจังเลยพยานแนะกว่าเคารพรักมากอันนี้เพิ่งจะแยก11นะฮะเราต้องไปอีกกี่ซอยฮะเพราะว่าแยก52 พอห่น5-2แยก5-2งนะจำง่ายๆทุกคนอันนี้ก็มีข้ามันไก่บางประหันมาขายตรงนี้ด้วยรถเยอะมากทุกคนต้องระวังทั้นเดี๋ยวเราพอเท่านี้ก่อนนะสำหรับ EP นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ EP หน้าจ้าเดี๋ยวรถจะเฉียวฝนจะตกแล้วครับ